หยิบสวิงไม่ได้วะ
ใหญ่กว่าเพื่อน
เดี๋ยวก่อน
ใจเย็น
หัวสวิงไม่ได้วะ หัวสวิงไอ้ ใหญ่นะ
ใหญ่ ใหญ่เลยเพื่อน
โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
ปิดเบรกจะหมดเลยนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันเข้าป่า
เอา เข้า
เดี๋ยวมันเข้าป่าออกก่อน งามงาม ไอเอ็มฟอกครับอุ้ยใหญ่ใหญ่ นี่เราก็มัวแต่หาของเพื่อนเรามากดปลาป่าแล้ว <laughs> มันก็ตั้งเรือไปแล้ว มันเพื่อน ได้อรรถรสเลยนะอย่างเงี้ย
คิดดูเอาสิ
<laughs>
คิดดูเอาสิ
เต็มฟอกครับเห็นไหมครับ ใครใช้ก็ได้ปลาครับ หุย ต้องมี6-7แหละ ยังไม่เห็นขึ้นข้างบนนะ หูใหญ่
เปิดเบรกเลยอะ
หูย
จะไปไม่ไป
เข้าเต็มมะเข้าเต็มมะ
ไม่รู้ ไม่โหดเลยอะ โอ้ย
วิ่งมันเลย
ไม่ถอยออกมานะ โอ้โห มึงอยู่แต่ข้างใบจักนี่แหละ
<laughs> อยากจะเห็นขาอ่อนต้องโดนคมเบ็ดเป็นไงแล้วเตะเอ็มฟ็อก โอ้โห เรียบ
สับประหลาด
หุยโคกด้วยว่ะเพื่อน โอ้
เพราะห้าอะไรไม่เห็นมีลูก
ย ดูดิสิ
มีลูกไม่เห็นลูกอ่ะ
โอ้โหอันนี้ชัดเลย
ใช่เหรอ ใช่ก็ได้ลูกปล่อย ดูลูกก่อน
โหชัดเลย
ต้นเป็นป้าป้านะ
แต่ว่ามึงตีป้าป้าไงไม่เจอลูกไง แต่สีเนี้ย ยังท้องขาวเลยเหมือนกันปะ โอ้โหไซส์ ตัวนี้น่าจะประมาณ5-6
ดูลูกก่อนถ้ามีลูกก็ปล่อยแต่ให้ลูกนะ เขาเต็มไหม
เอาหยิบเอา gripper คีบดิ
คิดเลย
นั่งเฉยไหมอะ
โอ้มึงท่ายเลยโหแม่ง
คีบโชว์กล้องเลย เมื่อยแขนนะเหมือนกูเลย <laughs> แขนจะปวด
โอ้โหตีทั้งวัน
ชัดเลยท้องขาวเพื่อน
ไม่มีลูกอ่ะ
ตูมยู่เลยอะ เน้นๆเลยไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยมาถ่ายที่หลัง
ใช่ไปเลยข้างเลยนะ
เป็นไงครับนั่นนะ โอ้ สายนี้ก็ประมาณ6 โลน่าจะได้ครับ นี่ครับ
พูดแล้ว
ด้วยลักษณะครับเห็นไหมครับตัวเบ็ดครับที่ยืดเกินขาครับ ทำให้ไม่พบปัญหาขาขาดครับเวลาปลาเข้าชาร์จเหยื่อครับมันจะโดนตัวเบ็ดก่อน150 บาทซื้อ1ได้ถึง2ครับก็เตะเอ็มฟ็อกครับ
ออส
ใช้งานได้จริงครับ
มีลูก
โอเคครับเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อน
เอาเข้าไปข้างลิงนะเรียกวัวไม้พายพายก่อน
นี่แหละปล่อยตรงนี้ไม่ตื้นไม่เป็นไร
นี่วางข้างลิงเลย
มึ งถือตัวให้มันเดี๋ยวมันว่ายไปเองมันยังไม่เหนื่อยมาก ครับ ได้ตัวแล้วเราก็จะทำการปล่อยไปเลี้ยงลูกต่อครับ
ผู้แพ้ไม่ต้องตาย
กับแม่คอก
โอ้ย
ไหนสวยๆ ประมาณ 5-6 โลครับมันผอม แต่เอ็มฟ็อกครับใช้งานได้ผลจริง ไม่ว่าจะปลาคอก ปลาป่าปลาจิบ
ไปแล้วครับโอ้โห
โอเค สุดยอดเพื่อน